ท้องฟ้าในคิวทอสได้กลับมาเป็นสีแดงอีกครั้ง ตอนนี้เรืออุสนาพิทิมก็ได้ถูกแฮ็กและกลายเป็นหน่วยประมวลผลของเรืออาทราฮาซิส ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปหอคอยคำลวงก็จะปรากฏออกมาเร็วขึ้น แถมวงจรระเบิดตัวเองก็เริ่มนับเวลาถอยหลังแล้ว ในตอนนี้ฮิมาริกับจี้จังก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะหยุดการเชื่อมต่อของเรือทั้งสองลำ แต่มันก็ไม่สำเร็จ และทางฝั่งเซนเซกับชิโรโกะ ตอนนี้ทั้งสองก็ได้รู้แล้วว่าชิโรโกะอีกคนหนึ่งนั้นก็คือชิโรโกะที่มาจากไทม์ไลน์อื่น ส่วนน้องคนนี้ก็คืออาโรน่าเหมือนกัน แค่คนละสี ส่วนตัวจริงของเพนาพาเทสนั้นก็คือเซนเซนั่นเอง แต่จุดที่แตกต่างกันของทั้งสองคนก็คือเพนาพาเทสนั้นไม่มีชีวิตอยู่แล้ว และชิโรโกะอีกคนก็ได้พูดออกมาเอง ว่าเธอนี่แหละคือคนที่สังหารเซนเซ และการที่เซนเซมาอยู่ในสภาพนี้ก็เพราะว่าได้รับผลกระทบจากสีสัน ชิโรโกะไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เธอได้ยิน เธอเริ่มสาดกระสุนอย่างบ้าคลั่ง เธอไม่เชื่อว่าเธอจะทำร้ายเซนเซได้ เธอไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่ แต่ฝีมือของทั้งสองคนนั้นก็ต่างกันคนละชั้น โดยประสบการณ์ที่มากกว่า ชิโรโกะอีกคนก็เอาชนะเธอได้ไม่ยาก ในตอนนี้สถานการณ์ของเรืออุสนาพิทิมก็เข้าขั้นวิกฤต วงจรระเบิดตัวเองกำลังจะทำงานอีกไม่นาน แต่วาริโอก็สามารถหยุดเวลานับถอยหลังของวงจรระเบิดเอาไว้ได้ชั่วคราว และตอนนี้พวกเธอก็ต้องทำการค้นหาเครื่องปลายทางการสื่อสาร และทำลายมันเพื่อตัดขาดการเชื่อมต่อของเรือทั้งสองลำ โดยเครื่องปลายทางการสื่อสารก็อยู่ใต้เรือในระยะทาง 1,200 เมตร แต่พวกเธอก็ต้องทำลายอุปกรณ์ปลดล็อกเพื่อเปิดกำแพง แล้วก็ต้องทำลายเครื่องปลายทางการสื่อสารให้ได้ภายใน 5 วินาที และคนที่รับหน้าที่เดินทางไปยังเครื่องปลายทางการสื่อสารนั้น ก็คือฟูกะ and the Gang ส่วนคณะกรรมการแผนงานกับชมรมพัฒนาเกมก็จะแยกย้ายกันไปทำลายอุปกรณ์ปลดล็อกเพื่อเปิดกำแพง เอาละฟูกะ ได้เวลาโชว์ skill ขับรถละ ในตอนนี้ชิโรโกะได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง เธอกับเซนเซยังคงไม่ยอมแพ้ แต่อารุณาอีกคนก็ได้เร่งการประมวลผลทำให้วงจรระเบิดตัวเองเริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง และหอคอยคำลวงก็ได้ปรากฏพร้อมกับกองทัพมอนกีกี้จำนวนมาก โทคิที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ใส่ RBA ซูและบุกเข้าไปลุยคนเดียว ซึ่งการเข้าไปลุยเดี่ยวของโทคิก็ได้ช่วยชะลอเวลาการนับถอยหลังของระเบิดให้ช้าลง และในขณะเดียวกันชิโรโกะทั้งสองก็ได้เริ่มต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ชิโรโกะก็ไม่สามารถสู้กับตัวเธออีกคนหนึ่งได้เพราะพลังที่ต่างชั้นกันเกินไป ระหว่างนี้จู่ๆเวลานับถอยหลังก็ได้นับแบบเร็วเวอร์เพราะตอนนี้โทคิก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ส่วนพวกฟูกะก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายกันแล้ว คณะกรรมการแผนงานกับชมรมพัฒนาเกมก็ได้พังอุปกรณ์ปลดล็อกและเปิดกำแพงออก เหลือเวลา 9 วิ อาคาริเล็งปืนใส่เครื่องปลายทางการสื่อสารแล้วก็ยิงออกไป เวลาเหลือ 7 วิ เครื่องปลายทางการสื่อสารได้ถูกทำลาย และจี้จังของผมก็ได้ตัดการเชื่อมต่อของเรือทั้งสองลำได้ทันในวินาทีสุดท้าย ตอนนี้พวกเธอก็เอาการควบคุมเรืออุสนาพิทิมกลับมาได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ทำลายหอคอยที่โผล่มา แต่ว่าตอนนี้โทคีนั้นก็ได้ถึงขีดจำกัดแล้ว และตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ห่างไกล กว่ากำลังเสริมจะมา มันก็คงจะสายเกินไปแล้ว โทคีได้ขอให้ริโอบอกวิธีการระเบิดตัวเองของ RBA ซูกับเธอ เพื่อที่เธอจะได้ระเบิดตัวเองไปพร้อมกับหอคอย เธอรู้ว่าริโอได้เตรียมฟังก์ชันนี้เอาไว้ เพื่อเวลาที่เธอคิดจะหักหลังริโอ แต่ริโอก็บอกว่าของแบบนั้นมันไม่มีอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว เธอไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นกับโทคิเลย แต่ท่ามกลางวิกฤตที่ไร้ซึ่งความหวังนี้ เหล่า CNC ก็ได้ปรากฏตัว และการที่พวกเธอมาถึงที่นี่ได้ก็ต้องขอบคุณเซอา แม้ว่าเธอจะเสียฝันบอกเหตุไปแล้ว แต่เธอก็ยังเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง จนพาทุกคนมาถึงที่นี่ ขอบคุณมากเซอา ขอให้เธอมีเสียงเร็วๆนะ และตอนนี้ฮิมาริก็ได้เตรียมจะใช้วงจรระเบิดตัวเองอีกครั้ง ส่วนริโอก็ได้เตรียมวงจรหลบหนีไว้สำหรับทุกคน ตอนนี้เรืออาทราฮาซิสก็ได้สูญเสียการควบคุมโดยสมบูรณ์ ทางฟูกาที่ทุ่มกำลังทั้งหมดไปกับการขับรถก็ได้สลบไปในอ้อมกอดของฮารุนะ และตอนนี้ชมรมชิมอาหาร คณะกรรมการแผนงาน และชมรมพัฒนาเกมก็ได้พร้อมใจกันตรงไปช่วยเซนเซ ในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อชัยชนะ เซนเซและเพนาพาเทสตาก็หยิบบัตรผู้ใหญ่ขึ้นมา ผลแพ้ชนะในครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับบัตรที่มีพลังเหนือกว่า
ここから先は進ませないよ。ここから先は進ませないよ。
เพนาพาเทสได้พ่ายแพ้ไป เซนเซได้เดินเข้าไปหาชิโรโกะอีกคน เพื่อที่จะถามเธอ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และในขณะเดียวกันคณะกรรมการแผนงานก็ได้มาถึง ภาพความทรงจำได้ผุดขึ้นมา ความรู้สึกที่ถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของจิตใจได้ระเบิดออกมา เธอกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน มันเป็นความผิดของเธอเอง เพราะเธอมีตัวตนอยู่ โลกถึงได้ล่มสลาย เธอไม่เคยต้องการอะไรแบบนั้น เธอไม่ได้ต้องการจุดจบแบบนี้ เธอไม่เคยอยากจะให้เซนเซต้องตาย ถ้าในวันนั้น เธอไม่รับผ้าพันคอมาแล้วไปตายอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลทราย ทุกอย่างก็คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผ้าพันคอที่สุดแสนจะสำคัญของเธอได้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากที่โฮชิโนะได้ตายไป หลังจากที่เซริกะได้หายตัวไป หลังจากที่ถอดเครื่องช่วยหายใจของอายาเนะ หลังจากที่โนโรมิได้ไปจากอาบิดอส หรือจะเป็นตอนที่ได้ข่าว ว่าเซนเซจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ข่าวได้ประกาศว่าเซนเซได้อยู่ในอาการโคม่าไปแล้ว 75 วัน ชิโรโกะได้เดินเข้ามาในห้องชมรม เธอยังคงพยายามต่อไป แล้วก็สู้ต่อไป แม้ว่าในตอนนี้ จะเหลือเธออยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ตาม ข่าวได้ประกาศว่าเซนเซอยู่ในสภาวะหลับไหลครบ100 วันแล้ว เซนเซไม่มีโอกาสจะฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ชิโรโกะเดินอยู่คนเดียวท่ามกลางทะเลทราย ผ้าพันคอของเธอได้ถูกลมพัดหายไป เธอได้ล้มลง โดยที่ในมือของเธอยังถือบัตรประจำตัวของเพื่อนๆเอาไว้ ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะจบลง แต่ในตอนนั้นเอง เธอก็ได้พบกับสีสัน เหล่านักบวชนิรนามที่ใส่หน้ากากแบบเดียวกับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ก็ได้ปรากฏตัว เพื่อต้อนรับการตื่นขึ้นของเทพแห่งความตาย อานูบิส เธอได้กลายเป็นผู้นำทางแห่งสีสัน ผู้ที่จะนำพาทุกสรรพสิ่ง ไปสู่ความพินาศ จากนั้นไม่นานเซนเซก็ได้ตื่นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์เขาได้หยิบแท็บเล็ตและของสำคัญติดตัวไป แล้วก็ได้เดินทางไปหาชิโรโกะ เหล่านักบวชนิรนามก็สามารถรับรู้ได้ถึงการกลับมาของเซนเซ พวกมันได้สั่งให้ชิโรโกะไปทำลายแท็บเล็ตทิ้ง เพียงเท่านี้เซนเซก็จะไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป ท้ายที่สุดชิโรโกะก็ได้ยิงแท็บเล็ตจนเป็นรู แต่เธอนั้นก็ไม่สามารถทำใจยิงเซนเซได้ ในตอนที่ร่างกายของเซนเซได้มาถึงขีดจำกัด สีสันก็ได้ปรากฏและได้ทำการเชื่อมต่อกับเซนเซ ชิโรโกะไม่สามารถทำอะไรได้ เธอทำได้เพียงแค่มองดูเท่านั้น กลับมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้เพนาพาเทสก็ได้ลุกขึ้นมา และรวบรวมพลังงานบนเรือเอาไปไว้ที่ตัวเอง ลินจางก็เลยให้ฮิมาริเปิดใช้งานระบบทำลายตัวเอง แล้วก็ใช้วงจรหลบหนีของลิโอค่อยๆส่งคนบนเรือกลับลงไปบนพื้นโลก และก่อนที่ฮิมาริจะถูกส่งกลับโลกไป เธอก็ได้ทำการซ่อมดาบแห่งแสงและเชื่อมต่อมันเข้ากับเรือ โดยมันจะสามารถยิงได้อีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และในตอนนี้ทุกคนก็ได้ถูกส่งกลับไปหมด เหลือแค่ลินจากะอายาเนะที่จะคอยช่วย support เซนเซในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ทุกคนได้กระหน่ำโจมตีใส่เพนาพาเทส ในขณะที่เขาพยายามจะรวบรวมพลังเพื่อกด ulti ระหว่างนี้พลังงานของดาบแห่งแสงก็ได้ถูกชาร์จจนเต็ม ลินจังก็ใช้มันยิงใส่เพนาพาเทสจนร่วงในนัดเดียว จากนั้นเซนเซก็ได้ใช้วงจรหลบหนีค่อยๆส่งนักเรียนกลับโลก แต่ว่าเพนาพาเทสนั้นก็ยังคงไม่ยอมล้มลง
崩壊に向かっています。
เขายังคงพยายามยืนหยัดต่อไป ในวาระสุดท้ายของเขา เขามีเรื่องที่อยากจะบอกกับชิโรโกะให้ได้ ในตอนนี้เขาไม่มีแรงที่จะพูดด้วยซ้ำ แต่มันก็มีแค่เรื่องนี้เท่านั้น ที่เขาจะต้องทำให้ได้ ในที่สุดเขาก็ได้พูดออกไป ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะชิโรโกะ เธอไม่ควรเสียใจและตำหนิตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอไม่ควรคิดว่าการอยากมีความสุขเป็นเรื่องที่ผิดพลาด อย่าวางใจและคิดว่าถ้าตายไปแล้วจะไม่ต้องพบกับความเจ็บปวดอีก อย่าคิดว่าเหตุผลที่เธอถือกำเนิดขึ้นมา เพียงเพื่อพบพานกับความทุกข์ เธอไม่ควรคิดแบบนั้น ไม่ควรที่จะต้องมีเด็กคนไหนที่รู้สึกแบบนั้น หากโลกของเด็กคนไหนไร้ซึ่งความสุข และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ หากเด็กคนนั้นปรารถนาให้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และความโศกเศร้านี้สิ้นสุดโดยเร็ว หากคำอธิษฐานนั้นยังคงล่องลอยอยู่ณที่ใดในโลกใบนี้แล้วก็ ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็คือความผิดของเหล่าผู้ที่รับผิดชอบต่อโลกนั้นๆ ไม่ใช่ความผิดของเด็กคนนั้น เด็กไม่ควรจะต้องมารับผิดชอบภาระหน้าที่ของผู้ที่รับผิดชอบต่อโลก ต่อให้เด็กคนนั้นจะก่อบาปมากมายเพียงใด หรือก่อความผิดพลาดที่ไม่อาจลบล้างได้แค่ไหน ก็ไม่ควรเป็นเช่นนั้น สิ่งนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบเดียวกับเด็กเหล่านั้นต้องรับผิดชอบ ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง จากนั้นเขาก็ได้เชื่อมต่อเข้ากับสีสัน เหล่านักบวชนิรนามต่างตกตะลึง ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ เขาได้กลายเป็นผู้นำทางแห่งสีสัน และได้รับชื่อเพนาพาเทส ซึ่งแปลว่าคุณครูแห่งคำลวง พวกนักบวชบอกว่าเขาจะต้องเสียใจกับทางเลือกนี้ไปชั่วกาลปวสาน แต่เขาก็ได้ตอบกลับไป อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ตาม ปกป้องเด็กในฐานะผู้ใหญ่ ปกป้องนักเรียนในฐานะครู นั่นคือความรับผิดชอบของผู้ใหญ่ และเป็นหน้าที่ของคุณครู ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และคำพูดสุดท้ายของเขา ที่จะฝากฝังไว้กับเซนเซ ขอฝากนักเรียนพวกนั้นด้วยนะ เซนเซตอบรับคำขอนั้น และใช้วงจรหลบหนีครั้งสุดท้ายกับชิโรโกะ
先生。
ในตอนนี้เซนเซกำลังจะร่วงลงไปสู่พื้น อโลน่าพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เซนเซลงพื้นอย่างปลอดภัย แต่ตัวเธอนั้นมีพลังไม่มากพอ เซนเซได้ฝากคำขอสุดท้ายไว้กับเธอ ให้เธอไปช่วยอโลน่าอีกคน แล้วเซนเซก็ได้กล่าวลากับอโลน่าตรงนี้ จากนั้นอโลน่าอีกคนก็ได้ถูกดึงเข้ามาในแท็บเล็ต และทั้งสองคนก็ได้ร่วมมือกันเพื่อจะช่วยชีวิตเซนเซ
方法はあります。今からあなたと私の力を合わせ奇跡を起こします。奇跡を？そうすれば先生を無事地上に送り届けることができるでしょう。アロナ、手を。手ですか？はい。私を信じてくれますか？はい。先生があなたを信じましたから、私も信じます。ありがとうございます。始めましょう。あなたと私、私たちの奇跡を。
瞳閉じて今思い浮かぶのは笑顔ばかりではないけれども、誰もが願いのため約束の答えを探し求めてた。もう遠い昔の出来事だったような。でもほんの昨日のことのような。交わした言葉が今でも静かに心を揺さぶる。思い出たち抱えてゆく。これからずっと胸の奥の深い青に寄り添うまま、あなたとなら何も怖くはないから前へ進もう。次の扉の向こう。すれ違うことや過ちもあったね。傷つけられたり傷つけたり、誰もが完璧じゃない。それでも未来へただ走り続けてた。喜び、楽しみ、嬉しさ、悲しさ、怒りも悩みもない混ぜになっていた。心と心がぶつかる。でもだからこそここまで来れたよ。見上げた空、流れ星の瞬く時を、どうしてだろう、とても長く感じてたんだ。夜が来てもそれで終わりじゃないから、さよならじゃなくまた明日ねって言って。限りない愛とぬくもりを抱きしめ、この空に祈る。暗闇の中で芽生えた光は、やがていくつもの希望の木となり、強く輝いて感情の海へと溺れて照らし出すよ。頬を伝う涙の音、優しくなぞる柔らかくて汚れのないその指先、時を経ても変わらない一つだけの大切なこと教えてくれた思い出たち抱えてゆく。これからずっと胸の奥の深い青に寄り添うまま、あなたとなら何も怖くはないから前へ進もう。次の扉の向こう。
だから先生、どうか。この絆を、私たちとの思い出、過ごしてきたそのすべての日々を、どうか。覚えていてください。大切なものは、決して消えることはありません。大丈夫です。ですから、帰りましょう、先生。私たちのすべての奇跡がある場所へ。
หลังจากที่ช่วยชีวิตเซนเซเอาไว้ได้แล้วอโลน่าอีกคนก็ได้ตัดสินใจจะจากไป เพราะถ้าเธออยู่ที่นี่มันจะทำให้แท็บเล็ตทำงานหนักแถมจะเป็นภาระให้อโลน่าอีกด้วย แต่อโลน่านั้นก็ไม่ยอมให้เธอไปไหน และบอกว่าเธอนั้นสามารถอยู่ที่นี่ได้ โดยอโลน่าก็ได้ตั้งชื่อให้เธอว่าพลาน่าจัง อีกด้านหนึ่งชิโรโกะก็ได้มาเจอกับตัวเธออีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะมอบหน้ากากให้ แล้วก็บอกว่าจะเอามันไปใช้ปล้นธนาคารที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวนะ และต่อให้ที่นี่จะมีชิโรโกะ2คนก็ไม่เป็นไร ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเซนเซก็เคลียร์ให้ และไว้เจอกันคราวหน้า พวกเธอก็ค่อยไปปล้นธนาคาร ไม่สิ พวกเธอก็ค่อยไปปั่นจักรยานด้วยกัน แกไม่รอดแน่ธนาคาร และหลังจากความวุ่นวายได้จบลง ลินจังก็ได้นำทีมเริ่มการซ่อมบำรุงเมืองทันที แถมตอนนี้ก็มีข่าวลือด้วยว่าเซนเซได้ทำการวิ่งเปลือยกายไปทั่วทุ่ง ส่วนคายะนั้นก็ได้กลับมาร่วมมือกับไคเซอร์อีกครั้ง แม้ว่าการร่วมมือกับคนที่เคยหักหลังกันนั้น คนทั่วไปนั้นคงจะไม่มีทางทำแน่ๆ แต่การทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้นั้น ก็ถือว่าเป็นยอดคนยังไงล่ะ ส่วนอาริสึนั้นก็ได้ทำตุ๊กตาไว้เป็นของดูต่างหน้าของเค และระหว่างนี้โมโมอิก็ได้บังเอิญเจอไฟล์ backup ของเคในเครื่องเกม พวกเธอก็เลยเดินทางไปหาฮิมาริ ซึ่งโทคิก็อยู่ด้วย และเธอก็ยังคงหางานทำต่อไป แต่ว่าฮิมารินั้นก็ไม่สามารถตรวจสอบไฟล์นั้นได้ เธอก็เลยทำการดัดแปลงตุ๊กตาของอาริสึและย้ายไฟล์ backup ของเคไปไว้ในนั้นแทน ส่วนทางชมรมชั้นเรียนเสริมก็ยังเรียนเสริมกันต่อไป ส่วนซาโอริก็ได้แยกจากทุกคนและกลับไปทำงาน แถมได้ไปตีกระนวล68 ด้วย และฝั่งคณะกรรมการแผนงานก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขต่อไป ส่วนเซนเซนั้นก็ได้รับการติดต่อจากนิยะ โดยเธอก็ติดต่อมาเพื่อถามว่าเซนเซได้วิ่งล่อนจอนทั่วทุ่งจริงหรือเปล่า และนอกจากนี้เธอก็ได้นำจดหมายจากชมรมนินจามาส่งให้เซนเซด้วย ซึ่งข้างในนั้นก็เป็นข้อความจากคุซุโนะฮะ ที่เขียนเอาไว้ว่า คนที่กลับตาลปัตรด้วยฤทธิ์ของสีสัน ไม่มีวิธีไหนในโลกที่จะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ มันเป็นกฎของโลก ไม่ต่างจากที่เราไม่สามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้ แต่ว่าหากต้องการช่วยใครสักคนละก็ ตามหาฉันให้เจอสิ ส่วนลินจังก็ได้รับจดหมายจากประธานองค์การนักเรียน ส่วนเนื้อหาในจดหมายนั้นคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนทางฟรานซิสตอนนี้เขาก็ได้คิดว่าเกมาเทียจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเขาก็ได้ตัดสินใจจะออกตามหาคนคนหนึ่ง ผู้ที่ถูกผนึก ถูกเนรเทศ และถูกลืมเลือนไปจากเกมาเทีย และอีกด้านหนึ่ง พลาน่าก็ได้ทำการพิสูจน์จนเข้าใจแล้ว ว่าทำไมอาโรน่าถึงมีตัวตนที่แตกต่างจากเธอ ทั้งที่ทั้งสองคนเป็นระบบปฏิบัติการในแท็บเล็ตเหมือนกัน และมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่มีใครหาประธานองค์การนักเรียนเจอ ก็เพราะว่าอาโรน่านั้น ก็คือประธานองค์การนักเรียนนั่นเอง